สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะเรามีคำถามกันมาเยอะมากนะครับในเรื่องของอะคริลิกกับพลาสติกกรอบเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยพลาสติกกรอบกับอะคริลิกเนี่ยมันจะมีความคล้ายกันมากนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกเหมือนกันแล้วก็เสียงก็ใกล้เคียงกันและที่สำคัญคือมันใสโปร่งแสงเหมือนกันก็เลยคลิปนี้จะมาสอนวิธีการดูพลาสติกกรอบกับอะคริลิกนะครับผม วันนี้เราก็ได้ทำการเตรียมตัวอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะมีทั้งในส่วนของพลาสติกกรอบและก็อะคริลิกต่างๆนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าราคาเนี่ยมันต่างกันเยอะนะเพราะอย่างในกรณีที่เป็นพลาสติกกรอบเนี่ยพลาสติกกรอบนะครับผมมันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทจนถึง2บาทแล้วแต่ช่วงเวลาเนาะส่วนอะคริลิกเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ4บาทจนถึง6บาทแล้วแต่ช่วงเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยพลาสติกกรอบราคามันจะถูกกว่าอะคริลิกอะคริลิกเนี่ยจะราคาสูงมากกว่าพลาสติกกรอบเนี่ยหลายเท่าตัวอยู่เดี๋ยวเราไป test กันข้างหลังดีกว่าเพราะว่าแถวนี้เขากำลังเก็บงานกันอยู่เนาะ อันนี้ก็กำลังทำการฉีกแยกขาวดำกระดาษสีต่างๆอันนี้รถก็เพิ่งจะไปเก็บของลูกค้าข้างนอกเพิ่งจะกลับเข้ามานะครับผม โอเคสำหรับการ test พลาสติกกับพลาสติกกรอบกับอะคริลิกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไป test หลังบ้านที่มันเงียบๆหน่อยเพราะว่าเราอยากจะให้ไมโครโฟนเนี่ยได้ยินเสียงตอนที่เราจุดไฟ test ด้วย สำหรับวิธีการ test เนาะอันนี้เล่าให้ฟังไปคร่าวๆนะสำหรับวิธีการ test เนี่ยปกติแล้วพลาสติกกรอบกับอะคริลิกถ้าเกิดเราไม่รู้มันเป็นเนื้ออะไรเนี่ยปกติแล้วเราจะใช้วิธีการเอาไฟแช็กจุดดูนะครับผมแล้วก็ฟังเสียงเนื้อของเขาเนาะ โอเคครับขอบคุณครับ อันนี้ลูกค้าก็เพิ่งจะขายของเสร็จมาลงของเมื่อกี้ ตรงไหนเงียบๆบ้างเนี่ยนุชไปตรงไหนดี เอาตรงนี้หรือเอาหลังบ้านดีตรงนี้โอเค เอาตรงรถโฟล์คลิฟต์นี่ไหม เราจะได้วางของด้วยมา <coughs> สำหรับ อะคริลิกกับพลาสติกกรอบเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะครับผมถ้าเราลองดูมันเนาะ ไหนใครถูกใครทายถูกบ้างว่าอันไหนเป็นพลาสติกกรอบอันไหนเป็นอะคริลิกลองทายกันตอนติ๊กตอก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 อ่ะพลาสติกกรอบกับอะคริลิกเนี่ยลองดูดีๆนะตัวเนื้อของเขาเนี่ยจะโปร่งแสงเหมือนกันเนาะอันนี้หมวกกันน็อกอันนี้เราหาเป็นสีดำเนาะจริงๆไอ้ที่เป็นหน้ากากสีใสๆแบบเนี้ยมันก็มีเนาะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะในเรื่องของความกรอบอะไรก็เสียงของมันด้วยแล้วความแข็งของเนื้อก็ไม่เหมือนกันเนาะมาลองฟังเสียงกันก่อนอย่างแรก อึ๊บลองฟังเสียงดูนะ ฟังเสียงนะครับ ได้ยินเสียงเนาะ ทีนี้เรามา test เสียงของอะคริลิกกันบ้าง นะ ความแตกต่างของเสียงนะพลาสติกกรอบเนี่ยเสียงมันจะโป่งๆกว่าต่อมาถ้าเกิดเป็นเสียงถ้าเกิดเป็นความหนาที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยมันอาจจะมีเสียงคล้ายคลึงกันแล้วเราจะดูยังไงอ่ะสำหรับอันนี้อ๋อ เดี๋ยวพี่ยืนก็ได้เดี๋ยวพี่ยืนก็ได้เดี๋ยวพี่ยืนก็ได้อ่ะสงสารน้องผู้ช่วยเขาไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะต้องนั่งตามผมเนาะมา เวลาที่เราจะ test กันเนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือจะเป็นไฟแช็กนะครับผมนี่ไฟแช็กแบบนี้เนาะแล้วก็เราลองมา test กันเลย ตัวแรกที่ผมจะพาไป test เนี่ยก็จะเป็นเนื้อพลาสติกกรอบก่อนเนื้อพลาสติกกรอบ นี่อันนี้เป็นเนื้อพัดลมเนาะเนื้อพลาสติกกรอบ ดูที่เปลวไฟเขานะครับ เห็นไหม เป็นเปลวควันดำ ไม่มีเสียงเป็นควันดำ เดี๋ยวลอง test อีกตัวหนึ่ง อันนี้จุดเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นควันดำเหมือนกัน เห็นไหมแต่ว่าไม่มีเสียงอะไรแต่ความพิเศษของเจ้าอะคริลิกคืออะไร นี่ อันนี้ขอ present เลย สังเกตดีๆนะครับสังเกตที่เปลวไฟเขาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียง อะคริลิกเนี่ยมันจะมีเสียงมันจะแตกต่างกับพลาสติกรวมพลาสติกกรอบ ได้ยินเสียงไหมครับ อุ้ยร้อน ได้ยินเสียงเนาะโอเค เดี๋ยวไปดูที่พลาสติกกรอบอีกครั้งหนึ่ง พลาสติกกรอบในเวลาจุดไฟเนี่ยมันจะเป็นเปลวไหม้ขึ้นมาแต่ว่าเขาจะไม่มีเสียง ลองอีกทีหนึ่ง โอเค นี่พลาสติกกรอบเนาะพลาสติกกรอบอย่างเงี้ยคือมันจะไม่มีเสียงเลยแต่ถ้าเป็นอะคริลิกเนี่ยมันจะมีเสียงดังแบบ เหมือนโซดาไม่รู้จะใช้คำไหนเสียงเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเสียงเงี้ยมีอะไรแบบใกล้เคียงไหม พี่นึกถึงแบบโซดาที่มันเสียงแบบ อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวลอง test ให้ดูอีกที ปึ๊บเดี๋ยวฟังเสียง นะนี่ก็จะเป็นวิธีการ test ระหว่างตัวพลาสติกกรอบกับตัวอะคริลิกก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวพลาสติกกรอบกับอะคริลิกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะราคาเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมจะบอกทั้งในฝั่งของร้านค้าใหม่ๆนะแล้วก็ในฝั่งของที่เป็นกลุ่มผู้ขายด้วยนะราคามันต่างกันเยอะมากพลาสติกกรอบเนี่ยมันจะราคาอยู่ตั้งแต่ที่ประมาณอย่างร้านผมนะ ตั้งแต่1บาทจนถึง2บาทแล้วแต่ช่วงเวลานะแต่ณวันนี้ที่เราถ่ายคลิปกันเนี่ยไอ้ตัวนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาทสำหรับพลาสติกกรอบเนาะ แล้วก็สำหรับอะคริลิกเนี่ยมันจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทวันนี้นะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกราคาเนี่ยมันต่างกันเยอะมากลองเอาราคาณวันนี้ที่เรา test กันก็ได้อันนี้1บาทอันนี้5บาทแต่ถ้ารวมกันมาหรือขายแบบไม่เป็นมันจะกลายเป็นพลาสติกกรอบเหมือนกันเลยมันก็เหลือแค่มูลค่าแค่กิโลกรัมละบาทแต่ถ้าเราแยกอะคริลิกเป็นไอ้ตัวเนี้ยมันจะโดดขึ้นมาเป็น5บาททันทีเลยนี่ก็อยากจะฝากเพื่อนๆพี่ๆเอาไว้เนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมพาเดิน ดูจุกจิกเราไปปิดคลิปข้างหน้ากันดีกว่า อันนี้ตอนถ่ายคลิปก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะ โอเคนุชเดินถอยหลังได้ไหม จะได้ดูแบบเท่ๆดูโฟๆหน่อยแบบเดินถอยหลังตามอะไรเงี้ยอย่างคลิปนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของพลาสติกกรอบกับในเรื่องของอะคริลิกนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวิธีการตรวจสอบเนี่ย อุปกรณ์พื้นฐานที่เราควรจะมีนะก็จะเป็นพวกไฟแก๊สแบบนี้ไฟแช็กไฟแก๊สนี่เด็กบ้านไดเนาะอ่ะ ต้องมีไฟแช็กเนาะลองทำการจุดไฟเผาดูว่า ถ้าเป็นอะคริลิกเนี่ยมันจะมีเสียงดัง นิดๆอะไรอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยเป็นอะคริลิกแน่นอนแล้วให้ทำการแยกออกมาอะคริลิกทุกสีไม่ว่าจะเป็นสีใสแบบเมื่อกี้ที่เรา test หรือจะเป็นในพวกป้ายแบบป้ายแผ่นป้ายอะคริลิกสีเหลืองสีน้ำเงินสีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันจะมีเสียงเหมือนกันเวลาที่เราจุดไฟเนาะอันนี้ก็ให้ลอง test ได้นะครับอันนี้ก็มาแชร์เป็นความรู้ไว้เนาะเพราะว่าย้ำอีกครั้งราคามันแตกต่างกันเยอะมากเนาะแล้วก็สำหรับร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะอยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเพราะบริษัทเราเนี่ยจะมีบริการแบบนู้นจะมีรถแบบนู้นนะครับเป็นรถแล้วก็มีคอกเนาะไปจัดเก็บในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับผมหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไปให้บนแคปชั่นเนาะลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการให้ขนให้คุณถึงที่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะของผมจะมีทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube นะพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมภาษาไทยพิมพ์เข้าไปได้เลยยังไงคุณก็เจอผม ใน Facebook อย่าลืมกด follow ไว้แล้วก็ใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพราะว่าเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันเนาะอย่าลืมนะบริษัทผมมีคอนเทนต์ทุกวันแล้วก็ทุกๆวันเสาร์เราจะมีการไลฟ์ Facebook นะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปเจอกันในเพจนะตอน 2 ทุ่มตรงทุกๆวันเสาร์จะได้เข้าไปร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับในเรื่องของราคาวิธีการคัดแยกเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ใน Facebook ใน YouTube คอมเมนต์ได้ทุกที่เลยนะครับผมหรือจะ add ไลน์มาถามกันก็ได้นะปกติแล้วคนที่ตอบไลน์ของคุณนั่นภรรยาผมเองนะครับผมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้รับการบริการที่ดีที่สุดเนาะได้รับการบริการที่ดีที่สุดงั้นสำหรับคลิปนี้ได้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ